พัดลมนะฮะถอดใบพัดไม่ออกทำยังไงมาดูกันนะครับ เรามีพัดลมนะถอดออกไหมสกาย ถอดออกไหมทำยังไงเนี่ยมันแน่นมากเลยนะครับเดี๋ยวดูหาวิธีกันนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ มา ตายลง โอ้ มีค้อนเล็กกว่านี้ไหมสกาย อ๋อต้องใช้ เอาอะไรดีเนาะเดี๋ยว ออกออกสกายออกก่อน โหแน่นมากเลย ที่สุดก็หลุดออกมาแล้วนะครับสกายใบพัดหลุดออกมาหรือยัง